สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปรียบเทียบ สายชาร์จแบตนะครับ ที่ซื้อ ตาม เว็บ นะครับทั่วไปนะครับกับสายชาร์จแบตคุณภาพดีนะครับเพื่อนๆอันนี้คือสายชาร์จแบตที่ซื้อทั่วไปนะเพื่อนแบบนี้นะครับเห็นไหมครับสายเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่ครับอันนี้ ซื้อมาในราคา200กว่าบาทนะครับนี่ครับ อันนี้ซื้อมาในราคา200กว่าบาทนะครับ เส้นเล็กอย่างนี้นะครับอันนี้คือสายชาร์จพ่วงแบตนะครับ แล้วก็เส้นใหญ่นะครับซื้อมาในราคา750 บาทครับนี่ครับเพื่อนๆดูเส้นครับ ดูขนาดก็ต่างกันแล้วครับดูขนาดครับ คนละไซส์นะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาตัดให้ดูเส้นเล็กเลยนะครับผมลงทุนตัดเลยนะ เพื่อนนี่ครับเส้นเล็กนะครับนี่คือเส้นเล็กที่สั่งมาในราคา200กว่าบาท นะครับ ดูนะครับ ตัดแล้วครับผมตัดแล้วครับโอเคตัดเดี๋ยวปอกให้ดูเลยครับจะเลยนะครับ ปอกให้ดูไส้ในเลยครับ เพื่อนบางคนบอกว่าอยากเห็นไส้ใน มันเป็นยังไงครับนี่ครับเพื่อน นี่ครับดูใกล้ๆครับ ไส้ในเนี่ยเป็นนะครับ ลวดแค่นี้ครับเพื่อน เส้นเล็กกว่าสายลำโพงอีกครับเพื่อน นี่ดูครับ เล็กมาเล็กดูครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาสายลำโพง ให้เปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่ครับดูสายลำโพงครับเพื่อน อันนี้คือสายลำโพง ที่ใช้กับเครื่องเสียงทั่วไปนะครับก็ดูสายแบตเตอรี่ที่ให้มาครับ เปรียบเทียบได้เลยครับนี่ เส้นเล็กกว่าสายลำโพงที่ผมใช้อีกนะครับเพื่อนเนี่ยครับ อันนี้คือผมซื้อมานะครับแล้วก็เอาไป ใช้จัมแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จไฟกับแบตเตอรี่แล้วจัมแบตเตอรี่ยังไงมันก็ไม่ติดครับเพื่อนเนี่ยมันไม่ติดครับ ผมก็เลยเอะใจว่าทำไมมันไม่ติดซื้อมา200กว่าบาทนะครับ สายก็ใหญ่นะครับผมก็เลยเนี่ยแกะให้เพื่อนดูเลยครับตัดให้ดูแล้วนะครับเนี่ย เส้นแค่นี้ครับเนี่ย200กว่าบาทดูครับเพื่อน แบบนี้มันจะติดได้ยังไงครับลวด ทองแดงนำไฟฟ้ามีแค่นี้ครับแบตเตอรี่เนี่ยไฟมันก็เลี้ยงไม่เต็มที่มันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ใครที่ไปซื้อในเว็บนะครับเช็คดูดีๆนะครับแบบนี้นี่ไม่ทนนะครับเพื่อนไม่ใช้ไม่ได้นะครับแบบนี้นะครับ เอาไปพ่วงแบตเนี่ยใช้ไม่ติดนะครับเพื่อนๆระวังให้ดีครับเก็บไว้ในรถแล้วเกิดฉุกเฉินขึ้นมาเอาไปใช้พ่วงแบตพ่วงไงมันก็ไม่ติดครับเพื่อน เพราะว่าเส้นมันเล็กกว่าสายลำโพงที่ผมใช้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนครับข้อควรระวังเลยนะครับเวลาใครจะซื้อสาย ชาร์จแบตนะครับจ้ำแบตเตอรี่รถเนี่ยแบบนี้นะครับสังเกตเส้นแบบนี้สีสดๆแบบนี้นะครับนี่ให้ดูใกล้ๆครับแบบนี้นะครับ นะครับ แบบเนี้ยนะครับ ไม่ดีครับเพื่อนๆดูครับลักษณะครับ เนี่ยดูลวดทองแดงก็รู้แล้วครับเพื่อนๆแค่นี้ครับ ไม่ดีนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆหาซื้อแบบเส้นใหญ่ๆแบบนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆดูครับ อันนี้จ้ำทีเดียวนะครับสตาร์ทแป๊บเดียวนะครับจ้ำปั๊บติดปั๊บแล้วครับเพราะว่าลวดทองแดงมันเส้นใหญ่เพื่อน ครับนี่ครับลวดทองแดงเส้นใหญ่นะครับเพื่อน นี่ครับดูข้างในครับ นี่ติดอย่างดีครับเนี่ยล็อก อย่างดีนะครับทองแดงเส้นใหญ่ครับเพื่อน เนี่ยอันนี้จ้ำแป๊บเดียวติดเลยนะครับ ไปที่ไหนปลอดภัยครับ เวลาเราแบตหมดเราก็ใช้ สายจ้ำแบตที่มีคุณภาพติดรถไว้นะครับเพื่อนๆแบบเนี้ย นะครับทำให้เราชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ติดแป๊บเดียวครับง่ายๆเลยครับพกไว้ครับแบบนี้ดีครับ ซื้อมา700กว่าบาทครับ แบบนี้นะครับ แต่อันนี้ย้ำว่าเพื่อนๆนะครับ ไม่ควรซื้อใช้ครับดูครับนี่ครับ ผมแกะให้ดูแล้วนะครับรีวิวให้เพื่อนดูแล้วนะครับ สายมันเล็กกว่าสายลำโพงอีกครับเพื่อนถึงว่าทำไมมันจ้ำแบตรถไม่ติดนะครับเนี่ยสีสดๆแบบนี้นะครับ ดูเปรียบเทียบสายนะครับเพื่อนๆ ที่ซื้อมา เปรียบเทียบสายและความหนักเพื่อนๆยกดูก็รู้แล้วครับว่า เส้นเดียวเลยนะครับเพื่อนๆหนักกว่า2เส้นที่เนี่ยเส้นเดียวสีดำตรงนี้นะครับหนักกว่า2เส้นตรงนี้อีกนะครับ น้ำหนักอันนี้หนักกว่าด้วยซ้ำครับ นะครับเพื่อนๆครับแนะนำให้เพื่อนๆเลือกซื้อสายชาร์จ พ่วงแบตเตอรี่นะครับ ที่มีคุณภาพนะครับ มันก็จะทำให้เพื่อนเนี่ย ไม่กิน นะครับข้าวร้อนกลางถนนนั่นเองนะครับข้าวเย็นกลางถนนนั่นเองนะครับหาใช้แบบนี้นะครับ แล้วนะครับหาเลือกใช้แบบนี้ครับ แบบนี้นี่เพื่อนๆไม่ต้องซื้อใช้ครับ โอเคนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้ครับ ฝากเพื่อนๆติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นสาระความรู้ดีๆครับ สวัสดีครับ